อะลูก แต่เดี๋ยวเราจะจับเวลารวมนะ พี่มิวอ๋อหนูต้องใช้พื้นที่เยอะใช่ไหมคะคนดูฝั่งนั้นก็ระวังตัวเองนะคะเผื่อลูกมันไปหา
เดี๋ยวพวกพี่จะระวังตัวเองเอง
โอเคเดี๋ยวมีสตาฟมาคอยช่วยเก็บบอลนะ
โอเค ตรงนี้นะคะอันนี้นะคะ
มีประกันไหมคะ
โอเค โอเคมิวพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ทีมงาน เริ่มครับ
ไปเลยไปแล้วไปแล้ว อุ้ยนิดเดียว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 
ยังอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
8 8 8เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเร็ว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 
มาแล้ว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  มิวมิวมิว โดนแล้วมาโดนแล้วโดนแล้วมาเลย
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อ่ะพี่มิวปิดตาพี่มิวปิดตา
ปิดตาครับปิดตา
เอาได้แล้วเหรอ
ปิดตา
นี่ได้แล้วลูกได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
อ่ะพี่มิวโดนแล้วโดนแล้วค่ะโดนแล้ว
โอเค โอเค
โดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยติดกับหัวด้วย
ไม่เป็นไรกลับหัวก็ได้ลูกไปเลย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 
เอาหัวก็ได้โอเค โอเค
จับเลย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 
โอเคจับเลยจับเลย
หนูเอาตัวไหนก่อนก็ได้ขึ้นมาก่อนเลยแล้วเดี๋ยวพวกพี่ผสมให้
โอฮาน่ามีตัว O ตัว H ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ลูกถ้าไม่ใช่
ไม่ใช่โยนทิ้งเลย
โยนแบบทิ้งก็ได้นะจะได้หาง่ายเอาเอ๊ะ
ตัว A ใช่ โอเค อะไร
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ ตัว H ใช่ครับ ตัว A ใช่ครับเหลือแค่ตัว O กับตัว N
หนูคำก่อนว่าเป็นตัวอะไรลูกเป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาแล้วแล้วคำก่อนแล้วแล้ว เฮ้ยใช่เถอะหนูจับก่อนเร็วเหมือนจะใช่แล้วนี่คือตัวอะไร เออใช่ขาดตัวเดียวตัว N ตัว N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 
N N N
หนูหา N ให้เจอเร็วไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เอาออกไม่ใช่เอาออกลูก อยู่ไหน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  ไม่ใช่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 
มีใครเอาตัว N ออกไปเปล่า
ใกล้แล้วใกล้แล้วมือใกล้แล้วมือใกล้แล้วเร็ว
ใครเอาตัว N ออกไปหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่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  มือใกล้แล้ว
ใครแกล้งพี่เหรอ
โอเค มาเร็วพี่มา มิวมิวเร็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 ว
มา เสียบให้กระเด้งให้ได้
เสียบลูกเสียบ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 
เสียบให้เจอเสียบให้เจอ แล้วทุกคนเป็นหมดเลยนะคือตอนเล่นอย่างเงี้ยไม่โดนสักที
จริง อันเนี้ยคืออยากให้เด้ง
เชื่อไหมเดี๋ยวจะได้อันสุดท้าย
ตกปลาตกปลาลูกตกปลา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 
เรามาอ้าปาก
อุ้ยแต่นี่ถือว่าเร็วมากแล้วนะ6 อันเนี่ย